ฉันอยากฝากใจ ที่ข้าจะกาจากกันที่การร้องไห้
มันจะลองดีกว่าเดิม
แต่บัดนี้ ที่เราต้องไป ก็ชื่อว่าชีฉันเข้าใจว่าเพราะอะไร เมื่อเราต้องไป พบเพื่อนใหม่ สิ่งใด ไม่มีใครหัวใจเราเหมือนเพื่อนคนเดิม ก็จะลา เท่าวันนี้กว่าจะมีคนมาก็ใจต้องใช้เวลา ใช่เพื่อนมองตากันเมื่อไหร่ อยากจะคิด กันเป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังดูผิดจากกัน แต่หวังว่า เองก
มาดู ดูจอไหม ใช้ไมค์ดีกว่าใช่ไหมลูก
เราจะคิด ต่อจากกัน แม่ ทำอะไร
เราดูฟัง
อ๋อ นี่คนใหญ่ล่องอยู่อะมันรอล่อง มันรอล่องช่วงเด็กน้อย
อ่าลอง อืม
สบายหรือเปล่า เพิ่งเราว่าถึงไหน หาเธอเพื่อนใหม่ หาใจและพื้ฝัน พอเวลา แต่พาเราพบกัน แล้วเวลาได้พาจากกัน จะบอกลาเพื่อนเก่า หัว แค่อยากเห็นเธอโชคดี เธอไม่มีโทรมาไม่มีมาเวลาจะบอกลาเพื่อนเก่า ถึงหางนาทีไกลไป ไม่เป็นไรเพื่อนเรา แค่อยากเห็นเธอโชคดี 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 สบายหรือเปล่าไอ้ก็
เสียงดีไหม
ดีอยู่
อืมหนูหัดร้องหนูจะได้แบบ ร้องเก่งๆเดี๋ยวพ่อพาไปออกไมค์ทองคำ ไปไหมอยากออกทีวีไหมลูก
ไม่ ไม่เอาอะ
เนี่ยแล้วก็จะเห็นแบบผีหลอก
พี่เราชี้แตกเนาะเนาะ
เนี่ยเพลงอะไรมากันเนี่ย
พอดอก
<laughs>